ปลักใต้บ้านเราแม่น้ำปูเข้าทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านจริงไหมก็รู้ขอเยอะนี่น่าจะแต่งเพลงได้ตอนนี้บอกจะแต่งนัท่นไงเมื่อกี้ไงกลองไม่เซ็กซี่ขนาดนี้แล้วก่อนนะามดูน่ากินมากเลยแต่อย่าเอากินได้หรอไม่อย่าเอา ใหญ่ไม้ไม้โอเคป่ะเอาไม่เลยกินกินแค่เรียนแค่เรียนปเอาป่และตั้งใจให้ใหญ่มีไปเอายาป่ะเอาไว้หมดเลยแต่จยเอาใหญมีไปห้ายายมอยและจงตั้งใจสองแง่สองหน้าลยโคแวกไขนานีนุ ก็เก็บมันมือโบกนะอยากกินตอนนี้สักอันเลงเลยอ่ะทำอะไรทันหรือเปล่ามือของหวล้วางไว้ตรงนี้ก็ได้ที่นี่มีคลองหัวล้อได้แบบเพราะงั้นมันแป๋งมาหันหน้ามาเกองไงอ่ะโอ๊ยอย่าทะนเรื่องให้มากไหนบ้างในป้าคนเริ่ม ไอ้โม like mm ้เกาเล่นอะไรแข่กดีๆอ่ะโค้นั้ำเลยไอ้เน้บอกว่าเฮ้ยใครแล้วตั้งตรงนี้เมื่อกี้ไออายๆบอกว่าพี่เกพี่เกย์ตั้งการดี่พอมีมีกระตุ่มมีตุ่มปุ๊บมัติดปึ๊บยาวเลยมันมากมันมาาทำโปรหกตรงนี้ไม่ได้ไปเล่นเพลงคลาสไม้ฟังเลยดิเอาเวอร์แค่นั้นอ่ะมีเงาท้งขางซ้าย

น้กกะไอ้เราเปิดงงๆกันเคก็คนรงงเกไว้แนวสับ no, สีกาแฟจะเจอเจอเลยจะมีล no, ูกตาโผลมาในเส้นขอบจอไปองมันอีกทีจะใส่อะไรอันนี้ลูกตาลงดีดาวมองหยุดมองหรือมองกล้องถึงทีไอ้ที่นี่จะ็ายแนงมากแต่มาทดลองนะ

รีนเสีย cho ตัวให้มา จะได้ออกมาได้เต็มห่วงที่มือยังไักไปกองตัดไปสามคนแค่แรปเดียวใช่ไหมว้อวกลองที่ส่งให้ร้องยังสุงปากไม่เลิกชื่อเว่อไ่ไปต้องงานเปิดหูยังจะทำนาเครียดเอายืมมือออกไปอ้อ